안 내면 진다.
จะเป็นอย่างไร
가 위바위 보.
ถ้าความหวังดีของผู้เป็นพ่อที่อยากช่วยลูกซึ่งโดนรังแกจากพวกนักเรียนอันธพาล
가위 바위 보.
นั้นทำให้
가 위바위보.
เมืองทั้งเมืองต้องกลายเป็นโลกแห่งซอมบี้ สวัสดีครับ ในวันนี้สปอยแมนจะขอนำเพื่อนๆทุกคนไปพบกับซีรีส์ซอมบี้ใหม่ล่าสุดจาก Netflix ในชื่อเรื่อง All of Us Are Dead ซึ่งเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โดยเรื่องนั้นจะเริ่มต้นขึ้นบนดาดฟ้าของอาคารแห่งหนึ่ง ที่มีการรังแกกันอยู่ โดยคนที่ถูกรังแกมีชื่อว่าลีจิงซู เขาได้พลัดตกจากดาดฟ้าและบาดเจ็บสาหัสจนต้องเข้าโรงพยาบาล ลีบิยองชาน อาจารย์วิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นพ่อของเขาจึงรีบมาที่โรงพยาบาล แต่ทั้งสองก็โต้เถียงกันเกี่ยวกับเรื่องการถูกกลั่นแกล้งของเขา ก่อนที่ลีชิงซูจะแสดงอาการแปลกๆ พ่อของเขาจึงต้องหยิบหนังสือมาฟาดแบบนี้ ฉากตัดมาที่โรงเรียนในตอนเย็นของวันหนึ่ง คิมฮยอนจูที่หลับอยู่ในห้องแลบก็ตื่นขึ้นเพื่อที่จะกลับบ้าน แต่เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆออกมาจากห้องเก็บของ เธอจึงเข้าไปดูและพบว่าต้นเหตุของเสียงนั้นคือหนูตัวหนึ่งที่อยู่ในกรง เมื่อเธอเห็นว่ามันน่ารักดี จึงเข้าไปเล่นกับมัน แล้วก็โดนมันกัดเข้า ในขณะที่เธอกำลังรีบออกจากห้อง ก็พอดีกับที่อาจารย์ลีบิยองชานได้กลับมาพอดี เขาจึงจับเธอขังไว้ในห้องเก็บของ อีกด้านหนึ่ง นักเรียนที่ชื่อลีชองซาน ซึ่งน่าจะเป็นพระเอกของเรื่อง และกลุ่มเพื่อนๆของเขาก็กำลังทดลองกินไก่ทอดที่แม่ของเขาทำขึ้นมาเพื่อสำหรับเปิดร้านใหม่ ในขณะที่กำลังจะแยกย้าย นำอนโจ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของชองซาน ก็ถามความเห็นเกี่ยวกับทรงผมของเธอ เมื่อถึงเวลาเริ่มเรียน คิมฮยอนจูที่หลุดออกมาจากห้องเก็บของได้ ก็เข้ามาในห้องเรียนพร้อมกับสภาพเลือดโชก ก่อนที่เธอจะฟ้องว่าเป็นฝีมือของอาจารย์ลีบิยองชาน ก่อนที่เธอนั้นจะสลบไป ครูประจำชั้น พักซอนวา จึงรีบพาเธอไปยังห้องพยาบาล หลังจากที่เรียกรถพยาบาลได้ ฮยอนจูก็เริ่มคลุ้มคลั่ง ไล่กัดคนโน้นคนนี้ ไปทั่ว และคนที่โชคร้ายก็คือคุณครูพยาบาลของห้องตามสูตร หลังจากรถพยาบาลมารับฮยอนจูไปแล้ว อาจารย์พยาบาลที่โดนกัดในตอนที่กำลังพยายามฉีดยาสลบนั้น ก็มีอาการก่อนที่เธอจะกลายเป็นซอมบี้ และเริ่มไล่กัดนักเรียนคนอื่นๆไปทั่วโรงเรียน ลีบิยองชานที่เราสอนกลับมาและพบว่าฮยอนจูนั้นหายไป ในตอนที่เขากำลังจะไปตามหา เขาก็โดนอาจารย์คนอื่นๆพร้อมกับตำรวจมาจับซะก่อน ซึ่งพอคนแรกโดนกัด คนนั้นก็กลายเป็นซอมบี้และเริ่มไล่กัดคนอื่นๆไปด้วย จากนั้นก็เริ่มลามไปทั่วมากขึ้นเรื่อยๆ จนในโรงอาหารที่กลุ่มของลีชองซานกำลังทานข้าวอยู่นั้น ก็เห็นว่ากลุ่มซอมบี้ของนักเรียนคนอื่นๆ ได้พุ่งมายังพวกเขาที่อยู่ในโรงอาหารแห่งนั้น ที่ห้องอาจารย์ใหญ่ เหล่าอาจารย์ก็มาประชุมกัน เพราะมีตำรวจแจ้งมาว่านักเรียนของเขาได้แจ้งไปว่ามีซอมบี้บุกโรงเรียน อาจารย์ใหญ่ที่ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ จึงสั่งให้นักเรียนกลับไปเรียนกันตามเดิม นำอนโจกับชองซานที่หนีซอมบี้มาได้ ก็มาสมทบกับเพื่อนๆของเขาในห้องเรียน ในห้องเรียนนั้น พวกเขาก็พบมือถือเครื่องหนึ่ง ก็เลยใช้เครื่องนั้นเพื่อติดต่อไปขอความช่วยเหลือกับพวกตำรวจ แต่ไม่มีคนรับสาย สักพักอาจารย์พละที่ชื่อคัง ก็เข้ามาในห้องด้วย แต่พวกนักเรียนเห็นว่าอาจารย์แกโดนกัดมา จึงขับไล่เขาออกไป แต่ไม่ทันเขาเปลี่ยนร่างซะก่อน ทั้งหมดจึงรีบหนีออกมาจากห้อง พวกเขาได้หนีมาถึงห้องโสตได้สำเร็จ และที่นั่นเขาก็ได้พบกับครูพัก ที่เป็นคนบอกให้คนอื่นๆหลบซ่อนอยู่ในโรงเรียนผ่านเสียงตามสาย จุนยองที่สังเกตว่าในห้องโสตนั้นมีคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องหนึ่ง เขาจึงใช้มันเพื่อหาข่าวสารและติดต่อกับคนภายนอก ก่อนที่จะมีซอมบี้ตัวหนึ่งพยายามบุกเข้ามาในห้องผ่านทางหน้าต่าง และในช่วงที่กำลังชุลมุนกันอยู่ กยอนซูก็เลยเอาคอมพิวเตอร์ในห้องนั้นแหละ กระแทกไปยังซอมบี้นักเรียนคนนั้นให้ตกลงไป และพอเหตุการณ์สงบลง นายอนที่มีเรื่องระหองระแหงกับกยอนซูตั้งแต่แรก ก็สังเกตเห็นว่ากยอนซูนั้นมีแผลถลอกที่มือ เธอจึงใส่ร้ายว่าเขานั้นติดเชื้อ ซึ่งกยอนซูก็โต้แย้งกลับว่าที่เขาเลือดกำเดาออกนี้เป็นเพราะกระแทกกับซูยอกในตอนที่ช่วยกันดันซอมบี้ตัวนั้นให้ออกไปจากห้อง อาจารย์พักจึงบอกให้กยอนซูพิสูจน์ตัวเองโดยการขังอยู่ในห้องอัดเสียงเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง แต่เขานั้นดื้อ ก็เลยขอทำซะเลยสักหนึ่งชั่วโมง หลังครบหนึ่งชั่วโมง อาจารย์พักจึงบอกให้นายอนเข้าไปคุยกับกยองซูในห้อง แต่แทนที่เธอจะขอโทษ เธอกลับนำผ้าขนหนูที่เปื้อนเลือดของซอมบี้ไปเช็ดแผลที่มือกยอนซูซะอย่างนั้น และนั่นก็อยู่ในสายตาของชเวนัมราหัวหน้าห้องที่แอบมองอยู่ และนั่นก็ทำให้เขาติดเชื้อและไล่กัดทุกคน ชองซานจึงตัดสินใจล่อกยองซูให้พุ่งออกไปทางหน้าต่าง หัวหน้าห้องนัมราที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด จึงบอกกับทุกคนว่าที่กยองซูติดเชื้อเกิดจากฝีมือของนายอน เธอจึงถูกขับไล่ออกจากห้องไป โดยที่ครูพักก็ตามเธอไปด้วย และปัญหาต่อมาที่เจอก็คือเรื่องของห้องน้ำ เมื่อแดซูได้เกิดปวดท้องขึ้นมา ทั้งหมดจึงช่วยกันทำห้องน้ำเฉพาะกิจจากคำแนะนำของโอนโจ เพราะพ่อของเธอที่เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นได้เคยสอนเอาไว้ พอเช้าอีกวัน ในกลุ่มเริ่มถกเถียงกันถึงเรื่องอาหารและน้ำ ซึ่งนัมราได้บอกว่าหากเราขาดน้ำถึงสามวัน เราจะตาย ทั้งหมดจึงรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ และเมื่อไร้หนทาง ชองซานและซูฮยอกจึงอาสาเสี่ยงไปเอามือถือที่ห้องพักครู และที่นั่น พวกเขาก็พบกับมินอึนจี เด็กผู้หญิงในกลุ่มที่โดนกลุ่มนักเรียนนักเลงรังแก เธอเสี่ยงตายมาที่ห้องพักครูเพื่อทำลายมือถือที่แอบถ่ายภาพโป๊ของเธอเอาไว้ เมื่ออึนจีเผลอเห็นชองซานที่แอบมุดเข้าไป เธอจึงกรีดร้องขึ้น และทำให้พวกซอมบี้ที่ได้ยินเสียงวิ่งกรูกันเข้ามาในห้อง ชองซานกับซูฮยอกจึงแยกกันหนีกันไปคนละทิศคนละทาง ชองซานได้หนีไปจนถึงห้องครูใหญ่ ที่นั่นเขาได้พบกับยุนกวีนัมที่กำลังฆ่าครูใหญ่อยู่ เขาจึงรีบเอามือถือที่เก็บมาได้ถ่ายรูปเพื่อเป็นหลักฐานส่งตำรวจ และนั่นทำให้กวีนัมโกรธจัดและตามฆ่าชองซาน ทั้งสองวิ่งไล่กันผ่านฝูงซอมบี้ไปจนถึงห้องสมุด พวกเขาปะทะกันบนตู้ และกวีนัมก็พลาดท่าโดนชองซานทุ่มจนตกลงมาให้ฝูงซอมบี้รุมกินโต๊ะ ชองซานที่อาศัยจังหวะนั้นหนีออกมา เขาได้พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่ารัฐบาลต้องการควบคุมสื่อ จึงทำการตัดสัญญาณเน็ตและโทรศัพท์ของเมืองไฮโยซันทิ้งทั้งหมด ด้านอนโจที่เริ่มเป็นห่วงชองซาน เพราะเห็นว่าซูฮยอกนั้นกลับมาแค่คนเดียว เธอจึงขอความช่วยเหลือจากโอจุนยอง เด็กเนิร์ดจากชมรมวิทยาศาสตร์ เพื่อไปเอาโดรนที่ห้องวิทย์มาบินตามหาชองซานในโรงเรียน และอาจบินใช้ขอความช่วยเหลือข้างนอกได้ ทั้งสองคนจึงกลับไปยังห้องแลบเพื่อไปเอาอุปกรณ์ที่เหลือมาประกอบโดรนให้เสร็จ หลังเสร็จแล้ว จุนยองจึงใช้โดรนนั้นบินสำรวจไปตามห้องต่างๆ รวมถึงทางเดินในโรงเรียน สุดท้าย พวกเขาก็พบว่าชองซานนั้นได้หลบเข้าไปอยู่ในห้องดนตรี นัมราที่คิดแผนใช้เสียงล่อพวกซอมบี้ขึ้นมาได้ จึงบอกชองซานผ่านไมค์ในห้องอัดเสียง ให้เขารออยู่ที่นั่น ก่อนที่จะเอาดีวีดีมาเปิด เพื่อล่อพวกฝูงซอมบี้ไปยังจุดที่พวกเขาจะไม่ผ่าน เมื่อรอจนฝูงซอมบี้ส่วนใหญ่ผ่านหน้าห้องโสตไปหมดแล้ว เหล่านักเรียนก็ตัดสินใจออกมาจากห้องโสต แต่พวกเขาก็ต้องเจอกับซอมบี้คนหูหนวกที่ไม่ยอมวิ่งไปตามเสียงตามสาย ซูฮยอกที่รั้งท้ายจึงเกือบพลาดท่า แต่ก็ได้กวีนำที่ยังไม่ตายและโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ มาช่วยเอาไว้พอดี ทั้งสองคนทะเลาะกันเพราะว่ากวีนำต้องการที่จะฆ่าชองซาน แต่ซูฮยอกไม่ยอม และแน่นอนว่ากวีนำที่กลายเป็นกึ่งซอมบี้ไปแล้ว ย่อมมีพลังที่ซูฮยอกไม่สามารถจะต่อกรได้ เมื่อซูฮยอกกำลังจะเสียท่า หัวหน้าห้องก็โผล่มาช่วยจนโดนกวีนำกัดไปที่ท่อนแขนของหล่อน ซูฮยอกอาศัยจังหวะนั้นผลักกวีนำจนร่วงตกหน้าต่างไป พอปราบกวีนำจนร่วงตกหน้าต่างไปได้ ทั้งซูฮยอกและนัมราก็ตามเพื่อนๆที่เหลือไปจนถึงห้องดนตรี จีมินที่สังเกตเห็นว่า แขนของนัมรามีรอยถูกกัด ซึ่งเป็นฝีมือของกวีนัมในตอนที่เธอเข้าไปช่วยซูฮยอกนั่นเอง จีมินถามความเห็นของเพื่อนๆว่าต้องการให้นัมราอยู่ในห้องหรือไม่ แต่ในขณะที่ยังไม่ทันได้คำตอบแล้วเสร็จ นัมราก็ตัดสินใจที่จะเดินออกไปจากห้องเอง แต่ซูฮยอกก็ออกตัวปกป้องเธอเอาไว้ โดยเขาได้ยอมมัดแขนของตัวเองติดกับนัมรา เพื่อป้องกันหากเธอกลายเป็นซอมบี้ ทุกคนจึงยอมปล่อยเธอไป ซูฮยอกกับนัมราต้องนั่งแยกอยู่กับเพื่อนคนอื่นๆ และในระหว่างที่อยู่กันสองต่อสอง ซูฮยอกก็บอกความในใจของเขากับนัมรา และเธอก็ตอบรับเขาแบบนี้นั่นเอง อนโจสังเกตว่าในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดอยู่ในห้องดนตรีของชมรมคอรัส เธอเลยวางแผนที่จะใช้เสียงเพลงของชมรมคอรัสในกล้องวิดีโอเพื่อล่อฝูงซอมบี้เอาไว้ เพื่อพวกเขาจะได้มีเวลาในการหนีไปบนดาดฟ้า พอเสียงดนตรีดังขึ้น พวกซอมบี้ทั้งชั้นก็เริ่มกลูกันเข้ามาในห้องมากขึ้นเรื่อยๆ barrier ที่พวกเขาสร้างเอาไว้ก็เริ่มเอาไม่อยู่ แดซูจึงทำเสียงให้ดังยิ่งขึ้นเพื่อล่อพวกซอมบี้ให้มากขึ้นไปอีก จนได้จังหวะที่พวกซอมบี้เข้ามาแล้ว ทั้งหมดจึงรีบวิ่งหนีขึ้นไปบนดาดฟ้า แต่พอขึ้นไปถึงก็พบว่า ประตูที่ออกไปสู่ดาดฟ้านั้นถูกล็อกเอาไว้ พวกซอมบี้จึงตามมาได้ทัน พวกเขาสกัดกันอยู่สักพัก ประตูที่ล็อกเอาไว้ก็ถูกเปิด เนื่องจากในตึกเกิดไฟไหม้ ระบบอัตโนมัติจึงทำงาน หลังจากที่ออกมาที่ดาดฟ้าได้ เฮลิคอปเตอร์ที่รัฐบาลส่งมาตามหาผู้รอดชีวิต ก็ออกไปพอดี พวกเขาจึงต้องติดอยู่บนนั้น พอตกกลางคืน พวกเขาก็มานั่งล้อมรอบกองไฟที่จุดขึ้น และก็เปิดใจคุยกันถึงในหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมา ทั้งความสัมพันธ์ เรื่องอนาคต หรือความรัก ชองซานได้บอกรักอนโจต่อหน้าทุกคน กวีนำที่ปีนขึ้นดาดฟ้ามาจากด้านนอกของตึกเพื่อที่จะมาฆ่าชองซานอีกครั้งหนึ่ง ซูฮยอกและชองซานจึงเข้าปะทะกับกวีนำ แต่แล้วทั้งคู่ก็เสียท่าไป นัมราที่เริ่มกลายสภาพเป็นเหมือนกึ่งซอมบี้แบบกวีนำก็ได้เข้าปะทะกับเขา และสามารถผลักให้กวีนำตกจากตึกได้ สักพักหนึ่งหลังจากที่จัดการกวีนำได้ เฮลิคอปเตอร์ลำเดิมที่ตระเวนตามหาผู้รอดชีวิตก็มาที่ดาดฟ้าของโรงเรียนอีกครั้ง เหล่าทหารที่ลงมาจากเฮลิคอปเตอร์พบว่าทุกคนนั้นปกติยกเว้นนัมราที่อุณหภูมิต่ำกว่ามาก พวกเขาจึงสั่งให้เอาผ้าห่มมาคลุมนัมราเอาไว้ และสั่งให้ทุกคนอยู่นิ่งๆกับที่ เพราะว่าพวกเขามีภารกิจที่จะต้องลงไปเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ห้องแลบของอาจารย์อีบยองชาน หลังเสร็จสิ้นภารกิจ ที่ฐานทัพก็เกิดปัญหาที่มีนักเรียนคนหนึ่งติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการเกิดไล่กัดคนอื่นพอดี นั่นทำให้ผู้บัญชาการสั่งให้พาใครกลับไปที่ฐานทัพทั้งนั้น เมื่อพวกเขาโดนเทก็รู้สึกสิ้นหวังกันมาก แต่ก็ยังไม่หมดหนทาง พวกเขาก็หาทางหนีออกจากโรงเรียนต่อ และตอนนั้นก็มีฝนตกพอดี ชองซานจึงเสนอแผนว่าให้รีบหนีไปทางภูเขาในตอนนี้ เพราะเสียงฝนกับฟ้าผ่าน่าจะทำให้ประสาทสัมผัสของพวกซอมบี้แผ่วลงไป เมื่อหนีไปจนถึงภูเขาหลังโรงเรียนได้ พวกเขาก็ได้พบกับนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังรอดชีวิตอยู่ โดยกลุ่มนี้จะเป็นนักเรียนของชมรมยิงธนู ซึ่งมีพี่สาวของวูจินเป็นผู้นำกลุ่มที่ชื่อชางฮาลี ทั้งหมดวิ่งหนีเข้าไปหลบอยู่ในโรงยิมจนเช้า ซูฮยอกเสนอแผนใช้อุปกรณ์กีฬาเป็นเกราะกำบังในการฝ่าฝูงซอมบี้ แต่พักมีจิน นักเรียนรุ่นพี่ม หก สาวแสบปากเสียประจำกลุ่มไม่เห็นด้วย จึงเกิดการโต้เถียงกัน และนำราก็ทนไม่ไหวจึงทุบประตูไปหนึ่งฉาด และสั่งให้ทุกคนโหวตกันว่าจะเอายังไงต่อ ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ลงความเห็นว่า ให้พวกเขาหนีไปด้วยกัน พร้อมกับเกราะกำบังด้วยอุปกรณ์กีฬา หลังจากเตรียมตัวเสร็จ จุนยองจึงเปิดประตูและนำทุกคนฝ่าฝูงซอมบี้ออกไป แต่เขาก็ต้องสละตัวเองเพื่อช่วยมีจินที่ถูกฝูงซอมบี้ที่ปีนข้ามมาเกือบจะกัดเข้า พอถึงประตูทางออกก็พบว่าประตูนั้นมันถูกล็อกจากอีกด้านเอาไว้ แต่โชคดีที่นำโซจู พ่อของโอนโจ ที่เป็นหัวหน้านักดับเพลิงประจำเมืองฮโยซานมาเปิดให้พอดี พวกเขายังไม่ทันจะได้ซาบซึ้งกัน ฝูงซอมบี้ก็กรูเข้ามาซะก่อน ทั้งหมดจึงต้องรีบพากันหนีไปตามทางที่พ่อของโอนโจบอกมา แต่พอไปถึงสนามเทนนิสได้ ตัวเขาก็ยอมสละชีวิต โดยการปิดขังเหล่าซอมบี้เอาไว้บางส่วน และจุดพลุสัญญาณพร้อมกับเป่านกหวีด เพื่อล่อพวกซอมบี้ที่เหลือให้มากัดตัวเขาไว้ถ่วงเวลา คนที่เหลือหนีมาจนถึงตึกร้างที่กำลังก่อสร้าง และในนั้นก็มีพวกซอมบี้คนงานอยู่เต็มไปหมด พวกเขาไม่สามารถไปต่อได้ จึงต้องหลบซ่อนอยู่บนนั่งร้านด้านนอกของหน้าต่าง ก่อนที่นำราจะได้ยินเสียงประกาศของจากทางการ ที่แจ้งให้ผู้คนที่ยังมีชีวิตรอดหาที่หลบใต้ดิน หรืออยู่ในจุดที่จะไม่โดนผลกระทบจากระเบิด ในขณะที่พวกเขากำลังคิดแผนหนีกันอยู่นั้น กวีนำก็ตามมาราวีอีกครั้งจนได้ ซึ่งคราวนี้กลับเป็นชองซานเองที่โดนกัดจนได้ เขาจึงตัดสินใจเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อพวกซอมบี้คนงานก่อสร้างไว้ เพื่อให้เพื่อนๆของเขาหนีไป เมื่อทุกคนออกห่างจากตึกร้างจนขึ้นภูเขาได้สำเร็จ จรวดมิสไซล์ก็พุ่งไปยังตำแหน่งสำคัญต่างๆของเมือง ที่มีพวกซอมบี้อยู่อย่างหนาแน่นพอดี และนั่นเองก็ทำให้ผู้คนกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเมืองไฮโยซานต้องตายไป และหลังสิ้นเสียงระเบิด คนที่เหลือก็พักทำใจอยู่ครู่หนึ่ง และเดินทางต่อ พวกเขาเดินหลงทางอยู่ในป่า ก่อนที่วูจินจะเห็นผ้าที่พ่อของอนโจผูกไว้เป็นสัญลักษณ์ในตอนที่เขาเดินทางมาที่เมืองไฮโยซาน พวกเขาจึงสามารถหาทางออกจากป่าได้ เมื่อมาถึงเมืองข้างๆได้ ก็ต้องเจอกับฝูงซอมบี้ที่หลงเหลือเล่นงาน และเป็นคราวของวูจินที่เอาตัวเข้าปกป้องจางฮาริที่กำลังจะโดนซอมบี้กัด จนตัวเขาต้องโดนกัดที่ต้นคอซะเอง นัมราจัดการหักคอวูจินจนคาที่ และก่อนที่ทุกคนจะเดินทางกันต่อ นัมราที่กลายสภาพมากขึ้น ก็เริ่มหิวจนแทบจะขาดจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์ พอเธอเกือบจะทนไม่ไหว จึงตัดสินใจผละออกจากกลุ่ม และหันไปกินเนื้อซอมบี้ที่อยู่แถวนั้น เพื่อประทังหิวแทน อนโจกับซูฮยอกที่เป็นห่วง จึงกลับไปตามหานัมรา แต่เมื่อเจอตัวกลับโดนนัมราพุ่งเข้าใส่ ยังดีที่เธอนั้นได้สติกลับมาซะก่อน และเธอก็รู้ตัวว่าตนเองนั้นเริ่มไม่ใช่มนุษย์แล้ว จึงเดินหนีไปในหมอกและทิ้งให้ซูฮยอกกับอนโจที่เกือบโดนกัดคอไว้ตรงนั้น หลังจากนัมราจากไปแล้ว คนที่เหลือก็เดินทางมาถึงสถานที่ลี้ภัย และโดนกักตัวตามมาตรการ พร้อมโดนสอบสวนถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมา เวลาผ่านไปสี่เดือนในค่ายกักกัน อนโจที่แอบออกไปหลังค่ายเพื่อไว้อาลัยถึงคนที่ตายไป ก็เห็นว่า บนดาดฟ้าของโรงเรียนมัธยมฮโยซาน มีคนก่อกองไฟอยู่ เธอจึงชวนซูฮยอกไปดูว่ากองไฟนั้นเป็นฝีมือของใคร เธอกำชับว่าไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่อง อยากให้ไปแค่น้อยๆ เพื่อความปลอดภัยและความคล่องตัว แต่สุดท้ายแล้ว ซูฮยอกก็ไปพูดกับคนอื่นๆ และทั้งหมดก็ตามไปด้วยกัน พอพวกเขาได้เดินทางไปจนถึงดาดฟ้า ในขณะที่กำลังมองกองไฟกันอยู่นั้น นัมราก็โผล่มาจากข้างหลังพวกเขา ในตอนนี้นัมราไม่มีสภาพของคนที่กลายเป็นกึ่งซอมบี้แล้ว อนโจจึงชวนเธอให้กลับไปอยู่ที่ค่ายด้วยกัน แต่นัมราปฏิเสธ โดยเธอให้เหตุผลว่า ตัวเธอยังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ก่อนที่จะบอกว่าคนอื่นๆได้มากันแล้ว ตัวเธอจึงกระโดดลงไปจากดาดฟ้า และซีซั่นหนึ่งก็ตัดจบที่ตรงนี้ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับ All of Us Are Dead ซีซั่นหนึ่ง หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ และหากเพื่อนๆคนใดที่ชอบคลิปของเรา ได้โปรดติดตามโดยการกด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน สปอยแมนทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ